โอ้โห โอ้ยนี่ครับ นี่ นี่ อร่อยแล้ว สนุกอะ ภูมิใจมากเลยปีหน้าบอกได้เลยว่าสุดยอดอะนี่ โอ้น่ากินน่ากินเดี๋ยวจะไปทำอะไรกินเดี๋ยวคอยดูกันนะครับ เอาแล้ว เฮ้ย อยู่ดีๆมันก็มาว่ะเฮ้ยผักชีผักชีอยู่ดีขึ้นเฮ้ยงามงาม ผักชีวินฟาร์ม โอ้โห กลิ่นดีมากเอาไปด้วยเลยดีกว่าเดี๋ยวก็รู้ ไปกันต่อครับ มะเขือเทศเรากำลังจะมานะฮะเริ่มแล้วช่วงนี้แรงๆหน่อยน้ำมันน้อยนี่ลูกมันเริ่มเลย สวยอ่ะ พ่อนี่ต้นอะไรอ่ะพ่อ มะเขือเปราะโอ้กำลังมามะเขือเปราะ สวยงามจังเลยตอนนี้เป็นสปริงเกอร์แล้ว และไอเนี่ยพ่อ ถั่วพูถั่วพูมะเขือเปราะ ลองเหยียบฟักแล้วนะฟักนั่นฟักนะ เห็นไหมฟักมาแล้วนะ มันก็เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฟักทอง ไป พวกเรา หลังจากเก็บวัตถุดิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับหอยหลอดปลอดสารวันนี้เป็นแบบ แคมปิ้งฮะวันนี้ผมจะมานอนที่นี่เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีการตัดผักจากวินฟาร์มไปขายเนื่องในโอกาสที่เรามาแคมปิ้งกันนะฮะก็คิดว่าหอยหลอดปลอดสารก็ทำอะไรอร่อยๆให้กับทีมงานได้รับประทานกันซึ่งทีมงานก็ หายหัวไปหมดเลยนะ <laughs> วันนี้ก็คือยำขนมจีนที่มีผักของวินฟาร์มนะฮะมารับประทานคู่กันผักวินฟาร์มกินกับอะไรก็อร่อยครับวัตถุดิบนะฮะก็ต้องมีขนมจีนอยู่แล้วพริกขี้หนูน้ำตาลพริกป่นมะนาวแล้วก็นี่มีเครื่องแบบเขาเรียกเครื่องเคียงนะหัวหอมผักกลำนะคะต้นหอมผักชีฝรั่งแล้วก็อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรนะผักชี ฝรั่งอันนี้ผักชีลาวอันนี้ผักชีลาวนะจ๊ะแล้วก็มีนี่ปลาทูนี่ก็คือวัตถุดิบสำคัญนะฮะแล้วก็มีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีหมูยอครับเริ่มกันเลยดีกว่า มีคนบอกมา inbox บอกว่าพี่หอยเผาๆเผ็ดบ้างอ่ะถ้าอย่างนั้นสัญญาว่าจะไม่แซ่บแต่กินแบบนี้ต้องแซ่บครับ เดือดเดือดกันเลยกุ้งลงไป ลวกอันนี้ก่อนให้เรียบร้อยลวก ปลาหมึกนะ แล้วก็ ลวกหมูยอ เดือดเดือดเลยนะฮะ ยำอันนี้ก็เรียกว่ายำขนมจีนนะครับ แล้วกินกับผักวินฟาร์มแล้วเนี่ยมันจะรสชาติมันก็จะอร่อยด้วยนะครับ เอาละใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาให้สุกนะจ๊ะ เอาละตักออก ทำแบบบ้านๆกันเลยนะฮะ ครบร้านสับแล้วจริงๆแล้วเราบอกร้านสับแล้วเราจะไปญี่ปุ่นกันนะฮะ แต่ก็ ว่า เราจะเริ่มยำขนมจีนกันเลยดีกว่าเริ่มจากมาพริกสัญญากับท่านผู้ชมแล้วว่า นี่เฮ้ย นี่ นี่ คือน้ำยำถ้าน้ำยำมันได้เนี่ย อะไรก็ได้ แกะปลาทู นะ โอ้ย ปลาทูนี่น่าจะแม่กองเพราะเราแกะก้างออกหมดแล้วนะจ๊ะ กบย่างหรือทอดครับเนี่ย ทอดนะเราใช้ทอดเอา ใส่อันนี้ลงไป แซ่บอีกแล้วนะฮะ อะไร <laughs> ไอ้นี่มันอยากกินนะฮะไอ้เจมันอยากกินหอยนางรมนะฮะ ก็ใส่ได้ก็ใส่ได้ อันนี้เพิ่มแล้วกันเจเขาอยากกินนะหอยนางรม เฮ้ยโอเคสดสด ส่วนตัวนะฮะส่วนตัวอ่ะได้ ชิมอีกนิด โอเค อันนี้ก็คือหอยหลอดปลอดสารนะฮะที่เราจะเอาผลิตภัณฑ์นะฮะผลิตผลของ วินฟาร์มนะฮะมา เอาละ โอ้โห โอ้ย บอกเลยว่า นี่ สุดยอด โอ้โห ตาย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  แย่งกันชิมแล้วสิ เอ้ยขอจานหน่อยขอจานหน่อย ขอจานหน่อยนะฮะ บอกได้เลยว่าผมขอมะนาวอีกนิดนึงแล้วมันจะ perfect มาก น้ำดีมากเรารอมะนาววินฟาร์มอยู่ พอได้ ทำเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้วเอาละครับ และนี่คือหอยหลอดปลอดสารแคมปิ้งนะฮะวันนี้บรรยากาศพิเศษในการที่ผมจะมานอนที่วินฟาร์มแล้วก็พรุ่งนี้จะตัดผักนะก็เลยทำกับข้าวกันกินนะฮะ ยำขนมจีนนี่ครับ ตามกุ้งไปตวงอ่ะ พอดี กำลังดี คอส ข้าว ต้องขอบคุณเลยนะฮะแล้วบรรยากาศวันนี้ดีมากบรรยากาศเย็นๆนะฮะแล้วก็ทำของกินกันในวินฟาร์ม โอ้ยอร่อย ผักมันอร่อยอ่ะพอมันกินกับอะไรก็อร่อย จบอ่ะ ขอคำสุดท้ายนะจ๊ะ เจ๊ เชิญนะ หอย หอยนางรมนะ เอาน้ำจิ้มขนมจีนหน่อยให้ขนมจีนหน่อย โดนปลาทูอร่อย เป็นไง อร่อยใช่ไหมผักอร่อยนะ ผักอ่ะ <laughs> เฮ้ยต้องโดนปลาทูหน่อยโดนปลาทูหน่อย ปลาทู ไง ผักใช่ไหม <laughs> เอาละวันนี้นะฮะถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะคอตกแล้วไปคายแล้วนะฮะบ้าเหรออันนี้อร่อยอันนี้อร่อย อะไรไม่อายเลยก็บอกได้เลยว่า ยำขนมจีนวินฟาร์มอร่อยครับ ถ้าชอบกด subscribe ด้วยและ notification ด้วยร้านปรับแล้วจ้า อร่อยฮะหอยหลอดปลอดสารแคมปิ้งฮะ บ๊ายบาย